ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับกบอีกแล้วนะคะวันนี้กบจะมาชวนเพื่อนๆทำพล่าหอยนางรมนะคะกบได้หอยนางรมแบบนี้นะคะเพื่อนๆมาจากร้านนะคะมาจากร้านที่กบไปซื้อร้านฝรั่ง ได้มาแบบนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวกบจะไปทำความสะอาดนะคะแล้วก็ลวกน้ำร้อนนะคะสะดุ้งน้ำร้อนนะคะนิดหน่อยนะคะกบจะไม่ทานสดนะคะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆเครื่องกบก็จะมีใบสะระแหน่ที่ใกล้จะเน่านะคะเพื่อนๆแต่ก็ยังใช้งานได้นะคะ แล้วก็เป็นตะไคร้นะคะตะไคร้ของกบก็จะเป็นตะไคร้แช่แข็งนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นหอมแดงนะคะกบมีหอมแดงแบบนี้นะคะแล้วก็ตะไคร้เอ้ยขอโทษค่ะ กระเทียมนะคะขออภัยนะคะเพื่อนๆพูดผิดไป แล้วก็คือนี่มะนาวนะคะ กบก็จะใส่พริกนิดหน่อยนะคะ น้ำตาลปี๊บ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกเผานะคะเพื่อนๆ หอมเจียวนะคะกบจะไม่ได้ทอดแบบใหม่สดนะคะกบซื้อเป็นกระป๋องแบบนี้มานะคะแล้วก็น้ำปลาโอเคค่ะเดี๋ยวกบจะไป ทำความสะอาด แล้วก็ไปล้าง แล้วนี่ค่ะเพื่อนๆหอยนางรมที่กบไปทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวกบก็จะไป สะดุ้งน้ำร้อนนะคะเพื่อนๆโอเคเพื่อนๆน้ำกบร้อนละกบก็จะเอาหอย ลวก ลงไปเลยนะเพื่อนๆนะ กบใช้มือนะคะเพราะกบล้างแล้ว แล้วกบจะไปสะดุ้ง ก็ไม่สะดุ้งเท่าไหร่นะเพื่อนๆก็คือใช้เวลาในการลวกนานเพราะหอยตัวใหญ่ เห็นหอยนางรมแล้วคิดถึงที่บ้านเรานะคะเพื่อนๆ กินกับน้ำจิ้มแซ่บๆแล้วก็ น้ำจิ้มแซ่บๆแล้วกินกับกระถินน่ะกบไม่มีกระถินกบมีสตออยู่ในตู้เย็นแต่กบหาไม่เจอ <laughs> กบหาสตอไม่เจอนะคะเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวกบ ลวกเขาอีกสักแป๊บนึงนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวตักออก เพื่อนกบได้สตอแล้วกบไปเจอสตอในตู้เย็น โอเค เนี่ยค่ะเพื่อนๆหอยนางรมที่กบไปสะดุ้งน้ำร้อนมาก็ได้แบบนี้นะคะโอเคกบจะมาทำการยำนะคะเพื่อนๆ กบก็จะ บีบมะนาวลงไปก่อนนะตอนนี้ มะนาวกบได้แบบ มะนาวที่ไม่ค่อยดีเลยเพื่อนๆมะนาวเปลือกหนามาก มะนาวเปลือกเขาหนามากเลยเพื่อนๆ กบก็จะใส่น้ำปลากะเอาเนาะ กบเพื่อนๆตวงตามสบายของเพื่อนหนูก็กบก็จะกะของกบมันนั่นแหละเพื่อนๆ ใส่ไป2ช้อนก่อน แล้วก็ ใส่พริกเผา สักนี้ แล้วก็ ใส่น้ำตาลลงไปด้วยเลย แล้วก็ผสมให้เข้ากัน โอเคเพื่อนๆกบไปละลายเรียบร้อยแล้ว แล้วกบก็ เติมมะนาวหมดแล้วนะเพื่อนๆกบก็จะใส่ ตะไคร้ของกบเนี่ยนะคะเพื่อนๆลงไปเลย ใช้มือได้ ตอนแรกกบจะใส่บดนี่กบคิดว่าสามีกบคงไม่กินเยอะ กระเทียมแล้วก็ หอมแดง น้ำลายไหลครับ แต่กบขอเติมให้หน่อยนอกกบลืม ผงชูรสนิดหน่อย แล้วก็ เติมพริกนะคะเพื่อนๆ เพิ่มพริกไป พริกแช่แข็ง แล้วก็ กบว่ากบใส่ไม่หมดหรอกกบกลัว กบสามีกบไม่กินแต่กบกิน ไม่มีกระถินไงคะเพื่อนๆใช้สตอแทนแล้วก็ใบมิ้นท์ลงไป แล้วก็ เยอะๆเลยเขาชอบ แล้วก็ หอยนางรมของเรานี่เนี่ยลงไป หอมมากเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนอยู่ด้วยเพื่อนจะ รู้สึกถึงความหอมมาก หอมมากอ่ะว่าหอยตัวใหญ่มากอ่ะ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวกบไปจัดเพื่อนๆคะกบก็จัดใส่จานเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆพล่าหอยนางรมนะคะกบก็จะ เติม กระเทียมเจียวลงไปอีกนะคะเพื่อนๆเพื่อความอร่อย เพื่อความหอม กบชอบกระเทียมเจียวเยอะๆนี่ น่ากินไหมคะเพื่อนๆโอเคค่ะเพื่อนๆมารับประทานหรือมากินพล่าหอยนางรมด้วยกันกับกบนะคะเพื่อนๆเป็นไงคะหน้าตาน่าทานไหมคะเพื่อนๆเพื่อนๆน้ำลายไหลแล้วใช่ไหมคะ <laughs> เป็นกับ แกล้มที่ยอดเยี่ยมเลยนะคะเมนูนี้ ทานเล่นๆก็ได้นะคะโอเคค่ะเพื่อนๆกบขอบคุณมากๆนะคะทุกกำลังใจนะคะทุกความห่วงใยทุกกำลังใจทุกยอดไลค์ ที่มีให้กบเสมอมานะคะ กบขอบคุณนะคะจากใจนะคะกบรู้สึกซาบซึ้งใจจริงๆนะคะโอเคค่ะเพื่อนๆกบไปแล้วจริงๆนะคะดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะพระคุ้มครองเพื่อนๆของกบที่รักทุกท่านนะคะขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะเพื่อนๆบายบายแล้วเพื่อนๆทุกคนค่ะกลับไปกับหอยตัวใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆ